ใกล้ความเป็นจริงสำหรับกาชาใน patch หกจุดศูนย์ ที่กำลังจะถึงนี้ โดยมีตัวละครใหม่มาถึง สอง ตัวละครด้วยกัน และตัวละคร rerun อีก สอง ตัวละคร รวมถึงการแจกตัวละครระดับ ห้า ดาวตู้ถาวร โดยเลือกได้หนึ่งตัวละครที่ต้องการ แต่สำหรับตัวละคร rerun สอง ตัวละครจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะกล่าวสวัสดีเพื่อนชาวเกนชินอิ่มเกลือกันเลยครับ ในวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งไทโยคุง ซึ่งสำหรับในครั้งนี้จะเป็นการอัปเดตตู้กาชาของ patch หกจุดศูนย์ โดยเฉพาะตัวละคร rerun ที่กำลังจะเข้ามาใน patch หกจุดศูนย์ นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างกับ สอง ตัวละครจาก patch เก่าๆ จะยังคงน่าสนใจอยู่ไหมนะ
偽りがほどけ始めている。急いで。月がもうすぐ落ちるよ。
警告。この情報はまだ開示でなくて、将来に他の情報になるかもしれませんから、形式で見聞きをしてほしいです。
ไทโยคุงขอนำเสนอพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดณตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Suntaiyoo テレビ นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด SUNTAIYOU กันด้วยล่ะพ่อมดจะได้สปอนผมยาวๆ ตัวละคร rerun ตัวแรกจากข้อมูลที่มีการอัปเดตมานั้นก็คือ Yelan ซึ่งสำหรับ Yelan จะเป็นตัวละคร sup ดี พี เอส ที่สามารถทำ damage น้ำได้อย่างรัวๆในนอกสนาม โดยอาจจะมีข้อจำกัดเล็กน้อยก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงาน แต่ถ้าหากไม่มีอาวุธประจำตัวแล้ว ใส่ฟื้นฟูพลังงานไปก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยครับ จุดเด่นหลักๆที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ สามารถทำ damage นอกสนามได้ โดย damage ต่อฮิตของแต่ละดอกจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง แปดพัน หน่วยกันเลยทีเดียว แต่เนื่องจากเธอโจมตีเป็นชุดดอก สาม ดอก ทำให้ damage รวมต่อเนื่อง โจมตีปกติของตัวละครในสนามจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน บวกได้เลยทีเดียว แต่โดยรวมจะเน้นไปที่การทำ damage แบบถี่ๆแปะน้ำได้รัวๆ ทำให้สามารถทำปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำได้สบายๆเลย เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการ damage นอกสนามแบบรัวๆและแรงๆ รวมไปถึงผู้เล่นที่ต้องการนำมาเล่นแปะน้ำได้รัวๆเช่นกัน โดยรวมยังคงเป็นตัวละครที่น่าสนใจอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ตัวละครตัวที่สองที่จะมาเป็นตัวละคร rerun จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากตัวละครที่อยู่หน้าปกคลิปอย่างนาฮิดะนั่นเองครับสำหรับนาฮิดะเป็นตัวละครเทพที่มีหน้าที่ช่วยในเรื่องของชำนาญธาตุและการเล่นทุกธาตุที่เกี่ยวข้องกับการทำปฏิกิริยาธาตุไม้นั่นเองครับแต่สำหรับในปัจจุบันนี้นาฮิดะแม้จะไม่ได้อยู่ใน meta แล้วแต่ก็ยังสามารถเล่นกับทีมตัวละครที่เล่นกับปฏิกิริยาธาตุไม้ได้โดยรวมแล้วนับว่าเยี่ยมเลยรวมถึง buff ค่าชำนาญธาตุได้อย่างดีแม้กระทั่งเป็นตัวละครที่แปะธาตุไม้ได้ดีที่สุดด้วยนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนำนาฮิดะไปสร้างหรือเล่นกับทีมที่ต้องใช้ค่าชำนาญธาตุเยอะๆรวมถึงการเล่นกับทีมธาตุไม้นั่นแหละก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ควรมีเลยก็ว่าได้ครับแต่สำหรับจุดเด่นและจุดด้อยที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปอีกเพื่อนๆก็คงจะทราบกันดีแล้วว่านาฮิดะนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าขายกันมาเยอะแล้วเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือเล่นกับชำนาญธาตุและทีมอื่นๆหรือปฏิกิริยาธาตุไม้ก็แนะนำให้เปิดเลยครับเงินเหลือปลดกลุ่มดาวไปยังไงก็ได้ใช้ครับก็จบกันไปแล้วสำหรับตัวละคร rerun ส่วนสำหรับตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาใน patch หกจุดศูนย์ นั้นจะมีทั้งหมดสองตัวละครด้วยกันดังรูปภาพที่ขึ้นนี้เลยครับในเรื่องของความสามารถนั้นเนื่องจากในตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบอยู่จึงไม่สามารถนำมาพูดอะไรได้มากเพราะหมีมันจ้องที่จะเล่นงานอยู่แต่เอาเป็นว่ารอไลฟ์สด หกจุดศูนย์ มาทางผมจะมาทำการอัปเดตอีกรอบเลยแล้วกันนะครับและสุดท้ายนี้เนื่องจากใน patch หกจุดศูนย์ จะเป็น patch สำหรับฉลองครบรอบ ห้า ปีตัวเกม Genshin Impact จึงจะมีการแจกตัวละครถาวรหนึ่งตัวละครที่เพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครที่อยากได้ได้เลยหนึ่งตัวละครเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วสำหรับ Banner กาชาใน patch หกจุดศูนย์ ที่กำลังจะถึงนี้เพื่อนๆเล็งตัวละครตัวไหนกันอยู่ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กด sub เพื่อตัวละครหน้าตู้ของคุณด้วยนะครับบายบาย